อย่ากลัวที่จะสูญเสียผู้คน แต่จงกลัวสูญเสียตัวตนโดยทำให้ทุกคนพอใจ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะ มาเป็นพลังใจให้กับใครหลายคนค่ะ ที่วันนี้คุณไม่สามารถเป็นตัวคุณเองได้ บางคนนะคะ ตั้งแต่ยังเล็กก็ถูกพ่อแม่หรือถูกคนที่เรารักนะคะ ป้อนชุดข้อมูลให้แล้วคุณก็ต้องทำตามนั้น ถามว่ามันอาจจะเป็นความปรารถนาดีของท่าน แต่ตัวคุณเองทำแล้วรู้สึกว่าคุณไม่มีความสุขนะคะ บางท่านพอโตมานะคะ ไปทำงานไปมีครอบครัวก็ถูกแรงกดดันจากสามีหรือภรรยาในครอบครัว แล้วก็อาจจะทำให้คุณสูญเสียตัวตน หรือบางท่านนะคะ อยากจะมาทำออนไลน์และไม่กล้าทำให้สำเร็จสักที ไม่กล้าเอาหน้าตัวเองออกหน้ากล้องสักที เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ กลัวคนจะตำหนิ กลัวคนจะนินทา และคุณก็ทำตามใจทุกๆคน โดยการที่ลืมตัวตนที่แท้จริงของตัวเองค่ะ วันนี้ค่ะ จงอย่ากลัวที่จะสูญเสียผู้คน แต่คุณจงกลัวที่จะสูญเสียตัวตนของคุณไป และไม่ได้เป็นตัวตนของคุณ การที่เป็นเราและเรามีความสุขในสิ่งที่เราเป็นนะ มันจะดึงดูดให้เราประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น แต่การที่เราพยายามเป็นอย่างที่ทุกคนอยากจะให้เราเป็นนะคะ มันทำให้เราสูญเสียตัวตนของเราไป ต่อให้มันถึงเป้าหมายหรือความสำเร็จนั้น ความสำเร็จนั้นอาจจะไม่ได้เป็นความสำเร็จที่หอมหวานอย่างแท้จริงค่ะ ครูเพชรเป็นพลังใจให้นะคะ